เอ้า
ได้ค่ะ
นี่
อันนี้น้องเพนกวินนะคะ
เห็นไหม
เพิ่งเรียนเมื่อกี้
เพิ่งเรียนค่ะน้องเพนกวิน
เพิ่งเรียนวันนี้เอง เล่นได้แล้ว โอ้โห ค่ะ
นี่
นี่
เบื้องต้นนะนี่เขามีตำราไปฝึกเบื้องต้นก่อนแล้วไง
อุ้ย โห
หนูชื่ออะไรบอกแนะนำหน่อย
สวัสดีค่ะชื่อเพนกวินค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
คะ
อยู่ที่ไหน
อยู่เกาะสมุยค่ะ
เห็นไหมจากแดนไกลเลย
โอ้
สมุยไม่มีใครเล่นเป็นโจเลยไม่มีสักคน
ยอด
ค่ะ
หนึ่ง
ใช่
ดาวดวงใหม่นะคะ
มาเจอกันเนี่ย
นี่สอน เบื้องต้น ครั้งแรกเนาะเดี๋ยวเรียนทึกหน่อยครั้งแรกแต่ว่า
ค่ะ
ได้ส่งตำราไปแล้วเขาฝึกเบื้องต้นแล้วด้วยตัวเองทีนี้พอฝึกแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่ายังมึนๆงงๆว่า ต้องให้อาจารย์แนะนำตัวตัวแล้วสอนออนไลน์นี้เข้าใจขึ้นเยอะไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เยอะเลยเนาะ อีกหน่อยเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตไปเกาะสมุยเมื่อไหร่เจอแน่
โอ้โห ยินดีเลยค่ะอาจารย์
<laughs> ต้องให้ที่บ้านจ้างไปแล้ว <laughs> เกาะสมุย
มีไหมคะมีไหมคะโอกาสหน้า
อะไร
มี
ยังก่อนที่เคยไปเล่นเกาะสมุย เคยไปอยู่หนหนึ่ง
อืม
ที่สมุยแต่หลายปีแล้วไปกับเพชรพนมรุ้งไง
ค่ะ
น่าอยู่น่าอยู่